ช่างสิบหมู่ ช่างหลวง ช่างแกะ ช่างแกะเป็นหนึ่งในช่างสิบหมู่ที่มีความชำนิชำนาญในการสร้างงานศิลปะที่ละเอียดประณีต โดยใช้เครื่องมือที่เรียบง่าย คือมีดแกะ งานของช่างแกะจำแนกตามวัสดุที่นำมาใช้สร้างงานและการนำไปใช้ประโยชน์ ได้แก่ งานแกะเครื่องสด ใช้วัสดุธรรมชาติที่เป็นของสด แกะเป็นลวดลายดอกไม้ ใบไม้ รูปภาพต่างๆ ดูราวกับเป็นของจริง เนื่องจากเครื่องสดมีความสด ใช้งานได้ในเวลาสั้น ช่างแกะจึงต้องมีความเชี่ยวชาญ ทำงานให้แล้วเสร็จโดยเร็ว งานศิลปะตกแต่งด้วยงานแกะเครื่องสดที่รู้จักกันดี เช่น บายศรี ส่วนงานแกะเครื่องถาวร ใช้วัสดุเนื้อแน่น มีความแข็งพอสมควร เมื่อนำมาแกะแล้ว ไม่แตกหักชำรุดง่าย เช่น งาช้าง หินสบู่ หินอ่อน เครื่องมือแกะงานประเภทนี้ต้องมีความคงทนและแข็งแรงด้วย งานแกะเครื่องถาวรที่สำคัญได้แก่ ตราหรือดวงตราประทับ มักทำด้วยงา กลึงรูปทรงกระบอกเตี้ย หน้าตัดตรง ด้านบนกลึงเป็นปุ่มสำหรับจับ ตราพระราชลัญจกรสำหรับใช้งานได้เป็นเวลานาน ใช้งานแกะแม่พิมพ์หิน ซึ่งมีวิธีการแกะใกล้เคียงกับการแกะดวงตรา ต่างกันแต่วัสดุที่นำมาแกะ คือใช้หินสบู่ หินอ่อน แกะให้เป็นลวดลายต่างๆ เพื่อทำเป็นแม่พิมพ์ ใช้ตีพิมพ์รักสมุก หรือรักตีลายสำหรับนำไปประดับตกแต่งงานประติมากรรม และยังมีงานแกะประเภทงานประติมากรรมกึ่งลอยตัว และรูปลอยตัวขนาดเล็ก เช่น พระพุทธรูป ล้วนเป็นงานแกะที่ต้องใช้ทั้งฝีมือและความอดทน จึงจะได้ผลงานที่งามสมบูรณ์ สมความตั้งใจ